แฟนๆ อู้หู ลิซ่าโตเป็นสาวกับบีกินี่ตัวแซบสีเขียวล่องเรือทะเลที่ไหนเอ่ย ไลค์โหด FC ตัวยงมาเพียบ สวัสดีเพื่อนชาวบลิงทุกคนค่ะสดๆร้อนๆเลยนะคะล่าสุดน้องลิซ่าแห่ง BLACKPINK สาวน้อยคนไทยของเรา ปริศนาตัวจริงมาแล้วค่ะ ไม่มีเงียบ ช่วงดึกที่ผ่านมานะคะน้องได้มาลงรูปบนอินสตาแกรมส่วนตัวนะคะ ไม่มีแคปชั่นใดๆ มีแต่ความสวยฟาดแซบคูณ 10 เกินต้านนะคะ ล่องเรือเที่ยวทะเลที่ไหนสักแห่งหนึ่งค่ะ มีแฟนๆบอกว่าน้องได้ล่องเรือเที่ยวทะเลนะคะที่เกาะซีจินส์กับทะเลอีโอเนียนะคะบนฝั่งตะวันตกของกรีซกับความทะเลฟ้าสีครามค่ะกับน้องลิซ่าบีกินี่ตัวจิ๋วสีเขียวนะคะกับความหุ่นเอยสูงยาวเขาดี หุ่นดี fierce นะคะแซ่บมาก แม้ว่าจะมาลงเพียงด้านหลังนะคะแต่แฟนๆก็สามารถรู้ได้ถึงความแซ่บรูปชุดว่ายน้ำนี้แฟนๆต่างบอกว่าโอเค ตุยตาหลับแล้วเมื่อรู้ว่าน้องลิซ่าว่ายน้ำเป็นอะไรประมาณนี้ค่ะล่องเรือเที่ยวทะเลนะคะเปิดหน้าผากหมื่นล้านหมื่นใจนะคะท่องเที่ยวพักผ่อนปริศนาเก็บตัวเงียบตั้งแต่จบคอนที่เวียดนามนะคะแฟนๆก็ไม่เจอตัวน้องลิซ่าอีกเลยก็หลังจากที่น้องได้มาเปิดไลฟ์เมื่อวานนี้ค่ะที่ Weverse แอบหนีเที่ยวมาพักผ่อนหย่อนใจที่ทะเลนี่เองค่ะกับลุคเสื้อเชิ้ตสีขาวมัดเอวก็แซบนะคะลุคโชว์เอวหวานๆกางเกงยีนเบาๆนะคะกับความมีเสน่ห์ออร่าคูณ10มุมภาพก็สวยนะคะสดใสใจชื้นใจฟูดีจริงๆกับความเซ็ตรูปภาพนี้ถูกใจบริงนะคะไลค์อย่างโหดคนดังมาเมนเพียบหลังจากน้องลงได้เพียง1ชั่วโมงเท่านั้นค่ะยอดไลค์ก็พุ่ง3,200,000 กว่าไลค์นะคะยอดเมนก็แตะ 56,000 กว่าคอมเมนต์ในเวลาอันรวดเร็วนะคะแฟนๆนี้ต่างชอบใจหนักมากค่ะเข้าไปกดไลค์อย่างไวนะคะไม่วายค่ะคนในแวดวงการต่างก็มาไลค์มาเม้นต์กันเป็นจำนวนมากคร่าวๆนะคะก็จะมี FC ตัวยงใหญ่จะพลาดค่ะมากดไลค์คือ 2-5 นาทีแรกเลยนะคะอย่าง CEO เฟเดริกอาโนนะคะทายาทในเครือ LVMH พี่เบเนคนสนิทนะคะพี่อลิสแล้วก็มีพี่แดนเซอร์ฮอลลีวูดชื่อดังนะคะที่มาลงสตอรี่ที่แดนซ์คู่กับน้องลิซ่าก็มากดไลค์ให้กับน้องลิซ่าด้วยเช่นกันยังรวมไปถึง CEO Alexander Arnault นะคะทายาทในเครือ LVMH ก็มากดไลค์เช่นเดียวกันค่ะก็รวมไปถึงคนดังในประเทศไทยของเรานะคะก็มากดไลค์ให้กับน้องเช่นเดียวกันค่ะแฟนๆก็มาติดแฮชแท็กดังกล่าวนะคะก็ออกมาพูดถึงน้องกันเป็นจำนวนมากคร่าวๆก็จะเป็นประมาณนี้ค่ะเช่นเคยทุกคนก็อย่าลืมกดไลค์กดติดตามและกดกระดิ่งค่ะเพื่อที่จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆจากช่องของเราด้วยนะคะ